สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาพบกันอีกแล้ว <laughs> มามื้อเว้นมื้อเลยช่วงนี้ โอ้ย งานหลายคักค่ะ อีนางก็เฮ็ดงาน มื้อนี้เฮ็ดงานที่แรก 4 ชั่วโมงครึ่งจ้ะ เพิ่งแต่แล้ว เดี๋ยวพับผ้าเสร็จก็จะไปย่างไปเฮ็ดงานอีกงานหนึ่ง เป็นร้านขายของเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพี่น้องป้องปายวันเสาร์ เอ้ย วันศุกร์จ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนตก ตกแบบน่าเบื่อมากๆ เลย สบายดีกันบ่น้อพี่น้องป้องปาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกของอีนางเด้อพี่น้องเอ้ย อีนางเฮ็ดงานแข่งกับเวลาอยู่จ้ะตอนนี้ <laughs> ม่วนกุบ <laughs> เฮ็ดงานแข่งกับเวลาพี่น้อง พี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดจะได้ฟ้าวไปย่างไปขึ้นรถเมล์ให้ทัน 10 โมง 35 ทันบ่ดุ ผ้าเช็ด ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอามาซักเนาะค่ะ อาทิตย์หน้าก็เป็นวันหยุด ferie วันหยุดหน้าร้อนอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่เขาจะมีสี่ฤดูเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็จะมีวันหยุดทั้งสี่ฤดู ฤดูละอาทิตย์จ้ะ รวมทั้งหมดเป็นเดือนหนึ่งต่อปีเนาะค่ะ แต่ส่วนมากแล้วคนที่เฮ็ดงานนี่เขาจะเก็บสะสมวันหยุด เอาไปหยุดเดือนหนึ่งจั่งซี้นะ ผู้ใดสิหยุดฤดูละอาทิตย์ก็ได้ แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางคนก็จะไปแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ จะเก็บสะสมวันหยุดเพื่อที่จะไปหยุดทีเดียวจั่งซี้นะ อย่างคนไทยเฮา คนต่างชาติมาอยู่ประเทศนอร์เวย์ก็จะเก็บวันหยุดสะสมให้มันได้เดือนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ให้มันได้ 4 อาทิตย์นั่นน่ะ แล้วก็กลับเมืองไทยเดือนหนึ่ง อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ผู้ใดสิหยุดเป็นอาทิตย์ก็ได้ หยุดฤดูละอาทิตย์จั่งซี้นะ สี่ฤดูก็ 4 อาทิตย์พี่น้อง 4 อาทิตย์ต่อปี อีนางก็ไปหยุดเดือนตุลาจ้ะ เดือนตุลาทั้งเดือนเลยเนาะค่ะ ไปพี่น้อง แล้วแล้วเปลี่ยนไปงานอีกงานหนึ่งกัน <laughs> โอ้ย ย่างมาฮอดสถานีรถเมล์แล้วพี่น้อง ย่างจำเอาจำเอาย่านบ่ทัน ทันอยู่จ้ะเหลือเวลา4 นาที นี่เข้างานร้านขายของ11 โมงจ้ะ รอรถเมล์ อยู่อันข้างหน้าโรงแรมอีนางที่อีนางเฮ็ดงานนั่นล่ะ <laughs> โอ้ยปวดขาย่างจำเอาจำเอาฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยอากาศก็เย็นเบิ่งแก้มอีนางแดงจึ่งขึงอยู่ ไปต่องานกันค่ะ วันอาทิตย์ เอ้ยวันอาทิตย์ว่าซั่นวัน อ้าวจีอยู่ไสวะ <laughs> วันศุกร์ ศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เฮ็ดงานได้4 มื้อก็หยุดอีกแล้ว โอ้ย จีอยู่พู้น รถเมล์ยังบ่ทันมาดอก แต่ก็มารอไว้ก่อน โอ้ยฝนแหม หิมะก็จะละลายเบิดแล้วล่ะบ่รู้ว่าสิตกอีกหรือเปล่านะคะ เบิดเดือนนี้ก็เบิดหนาวแล้วจ้ะ แต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่แหละแต่ว่ามันเข้าหน้าโวเดือนหน้า โอ้ย ถึงแล้วสุดท้าย ป้ายรถเมล์อีนาง โอ้ยลมก็แรงโอ้ยหนาว ข้าวก็หิวอีนางห่อข้าวไก่ย่างมาอยู่ไก่ย่างที่ว่าไปซื้อมา วันก่อนนั่นล่ะวันที่ว่าเข้าในเมืองนั่นแหละพี่น้องวันไหนวะวันพุธ ที่ว่าเข้าในเมืองไปซื้อ ไก่ย่างอะล่ะพี่น้องเบิ่งแก้มอีนางแดงจึ่งขึงอยู่โชคดีที่ว่าอาทิตย์นี้บ่มีของเข้าเนาะค่ะ <laughs> ของเข้าอาทิตย์ที่แล้วแล้ว ของเข้าหลายแล้ว <laughs> บ่รู้ว่าอาทิตย์หน้าจะมีของเข้าหรือเปล่านะคะ รถเมล์มาแล้วพี่น้องไปเดินทางไปเฮ็ดงานกันต่องานที่สองของวันนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> จ้ารถเมล์ของอีนางคงจะเป็นคันน้อยข้างหลังจ้ะ บรรยากาศมื้อนี้นะคะโอ้ย คันนี้บ่แม่นคันของอีนางข้างหลังนี่965มาแล้วมาแล้ว มาถึงที่ทำงานแล้วจ้ะพี่น้องพี่น้องขณะนี้เป็นเวลา บ่ายโมงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มีข้าวเหนียวนำจ้ะพี่น้องค่ะ กับข้าวมื้อนี้ยังบ่ทันออกจ้ะมีไก่ย่างเทริยากิอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะอย่างอื่นยังบ่ทันออกเพราะว่าสายจ้ะมื้อนี้ <laughs> สายทั้งเจ้าของร้านสายทั้งลูกน้องพี่น้อง <laughs> อีนางมาฮอดร้านก็10:40เนาะจ้ะ มาถึงก็มาทำความสะอาดร้านมาถูร้านเนาะค่ะเนาะ ผักเพิกมื้อนี้ก็ มีน้อยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าผักเข้าตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วค่ะยังผัก อยู่ร้านบ่ได้เข้าสู่ทุกอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ ขึ้นอยู่ที่ว่าผักขายเบิดหรือว่าบ่เบิดค่ะผักขายเบิดก็เพิ่นจั่งสิสั่งผักมาเนาะค่ะ บรรยากาศร้านมื้อนี้พี่น้องเอ้ยข้างนอกฝนตกจ้ะ ลูกค้าก็ บ่ค่อยจะมีดอกค่ะพี่น้องลูกค้าบ่ค่อยหลาย มาม่งมาม่ากล่อง เต็มอาญามีแต่ยำยำพี่น้อง <laughs> มีแต่ยี่ห้อยำยำหลายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง ไก่ทอดปีกไก่ทอดยังบ่ทันมาจ้ะ ลูกอมแบบลูกอมบ้านเฮาก็มีเด้อพี่น้องนี่ ลูกอมรสกาแฟ <laughs> บักฮุ่งบักขาม ปลากระป๋องจ้ะ มาม่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเข้าใหม่หลายรสเลยพี่น้องค่ะ นี่มาม่าท่าสยาม สำหรับผู้ใดที่มักกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าขี้คร้านต้มเองเนาะค่ะเนี่ย สำหรับถ้วยหนึ่งคนเดียวพี่น้องค่ะ ใส่หมูใส่ลูกชิ้นใส่ผักไปนี่แซ่บคักพี่น้อง ท่าสยามเนาะจ้ะ เป็นมาม่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บจ้ะ ก็จะมีมาม่าวุ้นเส้นพี่น้องค่ะ มาม่าอันนี่วุ้นเส้นไวๆ รอบนี้มาม่ามาหลายอย่างอยู่จ้ะ อันนี้จะเป็นอีหยังวะ อันนี้เป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่ต้มยำ นี่จ้ะพี่น้อง มาม่าเกาลงเกาหลี ขนมขนมเนาะค่ะเนาะ โอ้ย คนเงียบคักเงียบแน่พี่น้องเอ้ย คนไปไสเบิดดูนี่ อันนี้เป็นขนมขบเคี้ยวจ้ะ สินค้าเข้าใหม่เยอะแยะเนาะค่ะเนาะ อันนี้นี่อีนางจำชื่อบ่ได้ เขาเอิ้นโดโซะบ่พี่น้อง ฮะ แม่นบ่ เขาเอิ้นโดโซะใช่ไหม <laughs> รสบักพร้าวอะจ้ะ โดโซะ อีนางก็จำชื่อบ่ได้เด้อล่ะ มาม่ากงมาม่ากล่องพี่น้องหา มีเบิดหลายอย่างหลายแนวจ้ะ โอ้ย ลูกค้าแหม บ่ายโมงกว่าแล้ว ส่วนมากลูกค้าจะมีประมาณนั่นแหละพี่น้อง บ่าย 2 โมง 3 โมง 4 โมง มีเท่านี้ล่ะจ้ะ อันนี้ขนมขบเคี้ยวเนาะค่ะเนาะ ข้างนอกสินค้าไทยเฮา มาขายอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้อง ราคามันก็อัพขึ้นธรรมดาแหล้วเนาะค่ะเนาะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมา <laughs> จนกว่าสิมาฮอดเมืองต่างๆ ประเทศต่างๆ พี่น้อง ต้องเสียภาสงภาษี ถ่ายเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องเบิ่งเด้อ บ่มีคนเลยเด้อ <laughs> พี่น้องเบิ่ง เบิ่งบ่มีคนเลยจ้ะ เงียบจีหลีอยู่ คนเงียบจีหลีอยู่พี่น้อง <laughs> อีนางก็ย่างไปย่างมา หานั่นหานี่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ หาจัดของจัดหน้าร้าน พอบ่ให้อยู่ว่างๆ พี่น้องหา อันนี้เส้นอีหยังวะเนี่ย อันนี้เส้นผัดไทยแบบก๋วยเตี๋ยวผัดไทยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย อันนี้ห่อน้อย แล้วแต่ผู้ใดมักห่อน้อยห่อใหญ่เนาะจ้ะ เส้นสดก็มีค่ะ เส้นผัดหมี่สดก็มี อันเส้นผัดไทย เส้นสดนะ เส้นเล็กจั่งซี้ เส้นใหญ่ เส้นสดจั่งซี้พี่น้อง ก็จะแช่อยู่ในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากเจ้าของร้านก็เอามาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ ช่วงเวลารอลูกค้า ก็จัดนั่นจัดนี่ไปพี่น้อง ขนงขนม มีความสุขในการเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ มีงานเฮ็ดก็เฮ็ดๆ ไปพี่น้องค่ะ แป๊บๆ แล้วก็ถึงเวลาเลิกงานแล้ว มื้ออื่นก็เฮ็ดงานร้านขายของอีกมื้อหนึ่งวันเสาร์เนาะค่ะ อีนางสิเฮ็ดงานร้านขายของนี่ 3 มื้อต่ออาทิตย์เนาะค่ะเนาะ อาทิตย์ละ 3 มื้อ เบิดสัญญางานเดือนเมษาค่ะ เดือนเมษาเฮ็ดเดือนสุดท้าย ปีหน้าอีนางก็ได้เฮ็ดอีกเนาะค่ะเนาะ 6 เดือนคือเก่า ช่วงหน้าหนาวค่ะ ก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดๆ ไปพี่น้อง ซ้ำมีงานเฮ็ดเข้ามา <laughs> ซ้ำมีงานเข้ามา หาตังค์ไว้ก่อน หาตังค์กลับไทยพี่น้องค่ะ <laughs> ณ ตอนนี้ได้เดินทางมาถึง 5 โมงแล้วพี่น้อง เวลาลูกค้าเงียบมากเลยจ้ะ เงียบมากๆ พี่น้องค่ะ <laughs> อีนางก็เลยสิหลับ <laughs> กับข้าวก็พร้อมออกมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ มีไก่ทอดจ้ะ ไก่ทอดข้าวเหนียวก็เหลืออยู่สี่ห่อพี่น้อง ปอเปี๊ยะ กุ้งทอด ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> ลมแฮงค่ะมื้อนี้ ทั้งลมแล้วทั้งลมทั้งฝนพี่น้องค่ะ แต่ว่าดีที่ว่าพ่อใหญ่มาฮับเนาะค่ะเนาะ สงสัยพ่อใหญ่เพิ่นจะเบิ่งสภาพอากาศนั่นล่ะจ้ะ เพิ่นก็เลยมาฮับ ทุ่มหนึ่งแล้ว กลับบ้านกันพี่น้อง โอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ อีนางเข้ารถบ่ได้ บ่มีกุญแจ <laughs> รอพ่อใหญ่มาก่อน มื้อนี้ก็ได้ข้าวเหนียวกับไก่ทอดไปกินบ้านเนาะค่ะเนาะ เลิกงานแล้วก็ไปนั่งกินข้าวแซ่บๆ พี่น้อง แล้วก็นั่งเบิ่งทีวี แล้วก็เข้านอน มื้ออื่นก็มาสู้งานกันต่อ มื้ออื่นอีนางเฮ็ดงานที่เดียวเนาะค่ะเนาะ ก็คือร้านขายของเนาะค่ะ ร้านไทย มื้อนี้คนเงียบเงียบพี่น้อง แต่เดี๋ยวมาเบิ่งมื้ออื่นว่าคนมันสิเงียบแบบนี้บ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้อีนางบ่ค่อยว่างอีหลีพี่น้องค่ะ แล้วก็เมื่อย แล้วก็ล้านำ แล้วก็อีหยังเยอะแยะสารพัด <laughs> อีนางนี่มีแนวให้เฮ็ด 108 อย่างเลยพี่น้อง แต่ละมื้อนี่ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาที่จะลงคลิป ลงมื้อเว้นมื้อนะคะ โอ้โห เสียงลมพี่น้อง ลมแฮงคัก พายุเข้าอีกบ่นี่นะ สงสัยหิมะจะตกอีกพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ จั่งใดก็เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ